อ่าโอเคนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง เอ พี ไอ นะครับ สำหรับอาการกล่องนะครับ อาการกล่องคันนี้ก็คือ ที่เขาส่งมาเนี่ย มันจะมีอาการก็คือเวลาสตาร์ทไปสักพักหนึ่งเครื่องร้อนแล้วมันจะดับนะครับ อันนี้ก็ผมจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีมันจะมีบรรยากาศฝนตกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ผมจัดการเปลี่ยน เปลี่ยน ไอ ซี ข้างในไปให้นะครับ แล้วนี่ผมก็จัดการ ทำการ test นะครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เป็นเวลาประมาณสักสิบห้านาที ก็ยังไม่ดับ จากตอนแรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะผ่ากล่องนะครับ ก็คือผม test เนี่ย ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ประมาณห้านาทีหกนาทีเนี่ย ก็คือมันก็จะดับแล้ว แล้วก็จะสตาร์ทไม่ติด ต้องปล่อยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ตั้งเดินหอบให้มันให้มันเบาๆไว้ก่อน เพราะว่าได้ง่ายต่อการที่ว่าบรรยายนะครับในคลิป เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันหอบหนักๆเหมือนเดิม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องต่อประมาณสัก สิบนาทีนะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับ ว่ากล่องมันจะไม่ดับ แต่อันนี้ก็ถ้าถ้าถามว่ามันแตกต่างจากของเดิมหรือเปล่าของเดิมที่มาเนี่ย คือของเดิมที่มานะครับ ก็คือมันประมาณสักห้านาทีหกนาทีเนี่ยมันก็จะดับแล้วสตาร์ทไม่ติดแล้ว แต่อันนี้คือผมสตาร์ทมาเป็นเวลาสิบกว่านาทีแล้ว นะครับ ก็น่าจะไม่มีอาการแล้วล่ะ แต่เพื่อความความย้ำนะครับ ตอกหมุดให้แน่ใจนะครับ ว่าคือกล่องมันจะไม่กลับมาเป็นอีก ก็คือผมจะสตาร์ทรถเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณสักอีกสิบห้านาทีสิบถึงสิบห้านาทีแล้วกัน ครับพอดีว่าจะเอาไปขับลองก็ลองไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนมันตก บรรยากาศฝนมันตกนะครับ ตอนนี้ โอเคนะฮะเดี๋ยวยังไงก็จะขอปิดคลิปไปเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่มีกล่องนะครับ ที่ต้องการอยากจะส่งมาซ่อม จะเป็นกล่องเดิมนะครับ รถหัวฉีดหรือว่าจะเป็นกล่อง เอ พี ไอ นะครับ ก็ส่งมาได้ครับ ส่วนราคาก็คุยกันในแชทนะครับผม โอเคนะครับ